ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ ได้มาร่วมโปรแกรมในวันนี้ โรงพยาบาลแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี โรงพยาบาลพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราและโรงพยาบาลเจ้าอภัยภูเบศร
สร้างชาติ วันนี้จะมาบอกท่านข่าวดีว่าหลักสูตรนักบริหารระดับสูงเพื่อการสร้างชาติ อี อี ซี ได้เกิดขึ้นแล้วเพื่อจังหวัด อี อี ซี ใกล้ๆ แปด จังหวัดนะครับ
นวัตกรรมหลักสูตรแรกของโลก
สูตรนะครับ หลักสูตรแรกก็คือพระปกเกล้าตั้งแต่ปี
รวมคนที่นึกถึงผลประโยชน์นะครับของส่วนรวม คนที่มีจิตสาธารณะนะครับ มีความเสียสละต่างๆนะครับ เป็นคนที่มีความเก่งคนเก่ง
ครับก็เป็นกิจกรรมที่เราร่วมกันทำนะครับ กิจกรรมที่มอบเครื่องมือแพทย์ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญ นะครับ ทุก ภาคตะวันออกหลายๆคนหลายๆท่าน นะครับ ก็มีจุดประสงค์เดียวกันที่จะสร้างให้กับพี่น้องชาว ภาคตะวันออกเราให้มีสุขภาพดี
ทางภาคตะวันออกเองเราเนี่ยรับผลกระทบนะครับ เนื่องจาก การระบาดของโควิดนะครับ ทั้งแรงงาน ด้านการศึกษาเศรษฐกิจอย่างรุนแรงนะครับ เจ็บป่วยทั้งรุนแรงนะครับเจ็บป่วยที่ต้องการอุปกรณ์ช่วยโดยเฉพาะเครื่องช่วยหายใจนะครับ หรือว่าบริ
นะครับดรปรีดาบุญยศิลป์นะครับประธานบริหาร ครับ
นราธิวาส
ครับลำดับต่อไปนะ
เออ ดีแหลมฉบังดี
ครับขอเสียงปรบมือนะครับขอบคุณมากครับท่านผอครับ ลำดับต่อ โอ ทู พร้อมสายเรียนเชิญครับ เชิญครับ
เอาฟ้าทลายโจรมาฝากหรือเปล่าวะ เออฟ้าทลายโจร
วิดีโอผมหมด
อ้าวตะแคงตะแคงอ่ะ
ขอสองนิ้วสู้ๆได้ไหมครับ
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
ได้ได้ อ่า
ขอเชิญมาสัมภาษณ์ทีเดียวนะครับขอเชิญ ผู้สื่อข่าวทุกท่าน
ไปถ่ายทีละคน
เดียวเลยนะครับ
ไปถ่ายทีละคน
ครับ ทุกจังหวัดนะครับในจังหวัดระยองชลบุรีฉะเชิงเทราจันทบุรีสระแก้วปราจีนตราดครับ
แล้วโครงการนี้จะ
นะครับตอนนี้เราก็รวบรวมเงินนะครับในการที่เราจะทำกิจกรรมต่างๆมานะครับ ที่เราจะมีการทำต่อไปคือการมอบเครื่อง มือต่างๆที่แพทย์ต้องการนะครับ หรือว่าจะทำกิจกรรมอื่น เช่น แมส แอลกอฮอล์ที่ชาวบ้าน ขาดแคลนเนี่ยเราก็จะทำตัวนี้ไปช่วยชาวบ้านครับ